สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้เป็นสุดยอดรถเก๋งอีโคคาร์ในสไตล์ฮัชแบ็ก5ประตูเป็นรถขวัญใจวัยรุ่นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับวันนี้เป็นตัวท็อปปีใหม่ไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2021 Toyota Yaris ตัวท็อป 1.2 Sport Premium ไมล์ 10,000 โตโยต้า ยาริสนะครับสุดยอดเก๋งอีโคคาร์สไตล์ฮัชแบ็กครับทรงวัยรุ่นฮะปีใหม่ไมล์น้อยมากเลยคันนี้เลยนะฮะ 2021 ยาริสตัวท็อป 1.2 Sport Premium ใหม่ 10,000 รถใหม่ป้ายแดง 679,000 บาทนะได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะโมเดลผลิตปี 2021 แท้เลยรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 10,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะฮะแต่เจ้าของเดิมอาจจะเคยมีเคลมประกันภัยเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นบางชิ้นนะฮะตามสไตล์มือใหม่หัดขับมีกันบ้างวันนี้สีสันที่เห็นนี้คือเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยนะครับสวยเรียบร้อยสีเทาเมทัลลิกเท่ๆเลยนะฮะมาดูพร้อมกันเลยนะครับกระจังหน้าตัวล่าสุดเลยนะ 2021 Minor Change ฮะด้านในเป็นสีดำเงาเท่ๆด้านล่างเป็นแผงรังผึ้งสวยๆโลโก้อะคริลิกสวยๆเลยนะฮะคิ้วโครเมียมสวยมากโคมไฟหน้านะฮะ เป็นโคม multi-reflector มีไฟ daytime LED ให้โคมไฟสวยใสปิ๊งเลยนะฮะไมล์แค่10,000เดียวมีไฟตัดหมอกให้นะครับ งานพลาสติกอะไรในสีดำสวยมากตัดกับตัวรถแล้วดูเท่มากๆเลยนะครับไฟหน้าสองฝั่งสวยใสปิ๊งเลยนะฮะไมล์10,000เดียวครับไฟตัดหมอกมีให้ในตัวนะครับ ล้างขึ้นมาแล้วสำหรับท่อนหัวนะครับเริ่มจากฝากระโปรงกันก่อนสีสันเจ้าของเดิมให้มาดูใช้ได้มีขี้นกบ้างบางๆแต่เท่าที่ดูผมว่าไม่น่าไปยุ่งอะไรปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้นะครับสีตอนนี้เขาโอเคเนียนสวยลงตัวแล้วไม่น่าไปพ่นไม่น่าไปยุ่งอะไรแล้วเคาะไปยังบางใสนะกันชนสีสันให้มาใช้ได้นะ มีสะเก็ดหินหลงเหลือบ้างก็เล็กน้อยเบาๆบางๆดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยผ่านมันเลยตามธรรมชาตินะครับสีเขาใสอยู่แล้ว แถบขวา สีสันเจ้าของเดิมให้มาสวยเนียนใสใช้ได้นะครับเนียนใสตลอดทั้งแถบเป็นเนื้อเดียวกันมีสเกิร์ตให้ในตัวด้วยนะสเกิร์ตสีดำเงาตัดกับตัวรถเท่มาก เคาะไปก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ มือจับมี Smart Entry ให้ด้วยนะครับมีเบ้ารองกันรอยมาให้ด้วยมีกันขโมยเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เรียบร้อยเลยกระจกข้างรุ่นนี้เป็นสีดำเงาเลยนะครับมีไฟเลี้ยวด้วย หลังคาก็เรียบร้อยนะครับล้างขึ้นมาแล้ว อาจจะมีขี้นกบ้างบางๆเบาๆดูแล้วไม่น่าเกลียดปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้นะเคาะไปยังบางใช้ได้ ดิสเบรกล้อหน้า แม็กตัวท็อปได้ลายนี้เลยครับหน้าเงาร่องดำสวยมากนะครับมีถลอกบ้างเบาๆตามขอบนิดๆหน่อยๆที่เหลือ 90% ยังสวย ส่วนยางก็ด้วยความที่วิ่งแค่หมื่นกว่าโลนะฮะก็ยังใช้ได้นะฮะเป็นยาง Bridgestone พร้อมตัวรถเลย 2021 นะครับเบอร์ 185 60 R15 นะฮะดอกยังเหลือเยอะมากนะครับไมล์แค่หมื่นกว่าโลเหลือเยอะมากๆใช้ได้อีกยาวๆ3 ปี 4 ปีก็ยังได้ล้อหลังก็สวยนะครับไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะครับแม็กสวยๆลายเดิมโรงงานเลยยางพร้อมตัวรถนะครับปี 2021 ดอกเหลือเยอะมากเพราะว่าวิ่งแค่หมื่นกว่าโลใช้กันได้อีกยาวๆสะโพกหลังขวาฮะเปิดมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะอยู่ ครบ ซอกประตูด้านในนะฮะก็เดิมๆแห้งๆสวยๆนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับเสากลางขวาครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในหัวน็อตด้านในแห้งๆเดิมๆไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นไม่มีงัดแงะอะไร เสาหน้าขวาครับเม็ดอาร์คอยู่ เม็ดอาร์คอยู่ครบแน่สวยเลยนะครับ ด้านล่างก็เม็ดอาร์คสวยงามซอกในก็เดิมแห้งแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดอะไร อ่ะด้านหลังนะฮะก็มีสปอยเลอร์มาให้น่ารักน่ารักในตัวนะครับกระจกเดิมของโตโยต้าพร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้าไฟท้ายครับสวยเลยซ้ายสวยฝาท้ายเรียบร้อยใช้ได้ไฟท้ายขวาโอเคเรียบร้อยนะฮะ กันชนสีสันเจ้าของเดิมให้มาโอเคใช้ได้นะยังดูสวย มีสะเก็ดหินบ้างเบาๆขนแมวบางๆนิดๆหน่อยๆแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยผ่านมันไปเลยตามธรรมชาตินะฮะ ดูแล้วโอเคแล้วนะครับฝาท้ายเปิดมาแล้ว ด้านหลัง นะฮะตะเข็บแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามฝากระโปรงหลังน็อตเดิมทุกตัวฮะ ไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บแห้งสนิทซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันนะ ฝาท้ายเดิมหมดแนวซิลิโคนแห้งๆเดิมๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไร นะมีแผ่นบังสายตาด้วยถอดเก็บไว้บ้านได้ถ้าไม่ชอบนะฮะ มีไฟส่องสว่างด้านหลังด้วยมีถาดรองมาให้ด้วยนะครับ พรมด้านหลังสวยเลยครับเนียนกริบ นะครับสวยมาก รุ่นนี้จะไม่มีล้ออะไหล่ให้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ชุดซ่อมยางมาให้โรงงานให้มาแค่นี้นะครับ โฟมด้านหลังยังสวยโอ้โหสวยมาก 4R คมคมเอ้ย 1R 1R คมคมเม็ดอาร์คสวยงามแนวซิลิโคนแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมนะครับ ทุกอย่างแห้งเดิมจากโรงงานอ่ะเดี๋ยวจะยกให้ดูแล้วกันนะด้านล่างแห้งเดิม ใสๆเลยครับแนวซิลิโคนเดิมสนิทจากโรงงานครับอ่ะแถบซ้ายนะครับสีสันเจ้าของเดิมอาจจะเคยมีเก็บสีมาบ้างนะครับก็ ไม่เป็นไรวันนี้สีสันให้มาก็ใช้ได้นะครับเรียบร้อยดี มีขนแมวบ้างเบาๆบางๆดูแล้วไม่น่าเกลียดนิดๆหน่อยๆดูภาพรวมแล้วสวยลงตัวแล้วเพราะฉะนั้นไปตามนี้ได้เลยนะครับมือจับมีเบ้ารองกันรอยให้ด้วยมีกันขโมยมีฟิล์มมีกันสาดให้เสร็จสรรพกระจกข้างสีดำเงามีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะฮะ ไฟเลี้ยวมีถลอกบ้างเบาๆแต่ดูแล้วยังใช้ได้นะฮะไปตามนี้เลย ล้อแม็กหน้าซ้ายก็สวยครับไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางพร้อมตัวรถปี 2021 ไมล์หมื่นกว่าโลดอกยังเหลือเยอะมากดอกยังเต็มยังสวยใช้กันได้อีกยาวๆล้อหลังซ้ายก็ใช้ได้นะครับไม่มีถลอกอะไรเลยสวยกริบกริบนะฮะยางปี 2021 ของบริดสโตนดอกเหลือเยอะมากใช้กันได้อีกยาวๆนะครับ สะโพกหลังซ้ายเปิดมาแล้วครับเม็ดอาร์คหลังซ้ายสวยงามอยู่ครบ เสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์ค สวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมนะฮะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไร นะครับ แต่เหมือนประตูน่าจะเคยถอดเก็บสีมานะครับประตูหลังซ้ายน่าจะเคยมีเคลมถอดมาเก็บสีแต่น็อตด้านในเดิมนะ น็อตด้านในยังเดิมอยู่โอเคสติกเกอร์แผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่าผลิตพฤษภาคม 2021 เครื่อง 1.2 ลิตรนะครับรหัสเครื่อง 3NR ตัวถัง MR2K ลงท้ายด้วย 91149 เสาหน้าซ้ายครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ เม็ดอาร์คสวยงามซอกในแห้งสนิทแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะภาษีต่อแล้วด้วยหมดกรกฎาปีหน้าฮะใช้กันได้อีกยาวๆกระจกเดิมของโตโยต้านะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันตัวนี้เป็นเครื่อง Eco Car เป็นเครื่องเบนซิน 1,200 ซีซี 92 แรงม้าเกียร์ออโต้ CVT นะฮะเติมได้ถึง E20 เลยอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 18 โลลิตรนะครับประหยัดมากๆไม่แท้ครับหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองเครื่องเดิมๆใสๆเลยซอกใน ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมคมกริบเบ้าโช้ค 1R คมกริบเลยนะฮะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามผิวพรรณแห้งสนิท คานขวาน็อตเดิมหมดทุกตัวเลยนะฮะเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยเลยคานขวาเดิมหมดนะฮะรูคมรูกลมเลย ตรงกลางมีพลาสติกบางอาศัยดูคานซ้ายคานขวาเอาแล้วกันว่ากลมหมดนะฮะ ฝั่งซ้ายก็เดิมหมดนะคานแห้งๆรูกลมคมกริบแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะถ้าไม่เกิน6เดือนก็ไปตามนี้เบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามแชสซีแห้งๆนะครับเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามมีเบรก ABS ให้ด้วยตัวอักษร 1L คมๆเลยแก้มซ้ายน็อตไม่มีขยับซอกในรูกลมคมกริบน็อตเดิมหมดทุกตัวฝากระโปรงก็น็อตเดิมครับไม่เคยถอดไม่เคยขยับอะไรนะครับด้านใต้แห้งสนิทสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นกันร้อนยังสวยสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเก่าแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามสติกเกอร์ครบทุกแผ่น ฝากระโปรงแท้สักคำว่าโตโยต้าน็อตฝากระโปรงเดิมทุกตัวครับ แถมเลขเครื่องให้ละกันนะ 3NR 3NR 551 32 เอ้ย8253นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันไปมาดูด้านในกันเลยนะตัวนี้ตัว 1.2 Sport Premium ตัวท็อปเลยเพราะฉะนั้นจะได้เบาะหนังแท้จากโรงงานเลยครับเป็นเบาะหนังแท้สีดำด้ายสีน้ำเงินนะครับไมล์หมื่นกว่าโลเท่านั้นเองฟอกทำความสะอาดขึ้นมาแล้วยังสวยมากๆนะครับสวยเนียนกริบเลยนะฮะ แผงประตูก็สวยเนียนกริบเลยนะฮะวัสดุต่างๆของเดิมโรงงานหมด ฟิล์มยังสวยยี่ห้ออะไรไม่ทราบเดี๋ยวค่อยๆหาไป ด้านหลังฟิล์มก็สวยนะแผงประตูก็สวยใช้ได้นะครับมี พรม 5D มาให้ด้วยเบาะนี่ของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะครับเป็นหนังแท้สีดำ จากโรงงานฟอกขึ้นมาสวยมากหัวหมอน3ตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX มี USB ด้านหลังให้อีก2รูด้วยนะครับ ตัวเบาะพับได้นิดหน่อยนะฮะ พับได้บ้าง อาจจะไม่ถึงกับราบนะแต่ก็ลงได้เยอะอยู่นะครับ <coughs> แผงท้ายเป็นพลาสติกดำสวยเลยครับเนียนกริบไม่มีรอยอะไร นะครับ ด้านหลังก็สวยนะครับพลาสติกอะไรนี่สวยมากไม่มีรอยเลยนะครับเนียนมากๆแล้วก็ตัวเบาะพับได้ ไม่ถึงกระดาบแต่ลงได้เยอะอยู่นะครับเอามาเก็บของได้แบบเยอะๆเลยมีแผ่นบังสายตาให้เสร็จสรรพนะครับแผงประตูหลังซ้ายครับสวยเนียนใสไม่มีริ้วไม่มีรอยฟิล์มอะไรไม่รู้แต่สวยนะครับ ตัวเบาะสวยมากฟอกขึ้นมาละสวยเลยเนียนเลยนะครับ ประตูหน้าซ้ายก็สวยเนียนฟิล์ม VOX Ceramic นะฮะ เบาะหน้าซ้ายก็สวยเดิมของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะครับสวยมาก เดี๋ยวไปลองขับกันกุญแจเป็นแบบนี้นะฮะ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบเป็น Push Start นะครับสตาร์ทแล้วไมล์ 12,000 ครับน้อยมากนะฮะไมล์น้อยจริงๆเปิดแอร์ก่อนเป็นแอร์ดิจิตอลครับ ปรับความแรงได้7ระดับปรับทิศทางดิจิตอลอุณหภูมิก็ดิจิตอลมีแอร์ auto ด้วยนะ คอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆโดยรวมก็ถือว่ายังสวยเนียนใช้ได้นะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร แอร์แบ็ก7ใบพร้อมเบรก ABS หน้าจอของเดิมโรงงานโตโยต้ามีภาษาไทยให้ด้วยเป็นระบบสัมผัสนะครับมี Smart Device Link Bluetooth ต่อโทรศัพท์เล่นเพลงจากมือถือเล่นเพลงจากบลูทูธได้มีกล้องหลังให้ในตัวนะครับ พร้อมเส้นกะระยะนะฮะ ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นร่องวางแก้วน้ำ2ร่องนะครับให้มาใหญ่เลย เกียร์ CVT หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ยังสวยมากนะครับ เนียนเลยเบรกมือแบบเก๋งเล็กทั่วไปนะก็เป็นมาตรฐานมี power outlet ให้อีกหนึ่งตรงนี้ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆนะสีดำด้านในโล่งๆไม่มีรูอะไรแล้ว พวงมาลัยมี อะไรอะ multifunction ให้ครบนะเพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ดูข้อมูลต่างๆนานาได้ตรงนี้โลโก้สวยวัสดุสวยเลยนะครับเนื้อพวงมาลัยนี่เนียนมาก เนียนกริบเลย ปรับได้กี่ทิศทางเดี๋ยวมาดูกัน ลงขึ้น ลงขึ้นได้ขึ้นกับลง2ทิศทางนะกระจกไฟฟ้า4บานออโต้คนขับ1บานนะฮะ เซ็นทรัลล็อกใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะฮะ แล้วตัวท็อปนี่ต้องบอกว่าปุ่มอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายระบบช่วยเตือนก่อนการชน auto start auto stop ระบบช่วยเตือนออกนอกเลนระบบควบคุมการทรงตัวมีครบเลยกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีกล้องหน้าแถมมาให้ของโตโยต้าบันทึกให้ในตัวเลยไปตามนี้เลยนะฮะ ด้านบนเพดานเป็นสีดำมีไฟส่องสว่างให้ด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางหนึ่งดวงที่บังแดดก็เป็นสีดำนะมีกระจกให้ซ้ายขวา เพดานสวยเลยครับเนียนกริบเนียนกริบไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร เจ้าของเดิมทำอะไรไปนี่ โตโยต้าธนบุรี เพิ่งเข้ามาเมื่อกันยานี่เองนะวันที่ 9 เดือน 9 ตอนนั้นเข้าที่10,000 โลนะครับ ทำอะไรไปใส่กรองน้ำมันเครื่องไปก็แค่นั้นนะฮะเพราะว่าเพิ่งจะ10,000 กว่าโล อะไรที่เขาทำไปแล้วไปตามนี้เลยนะครับ มีคู่มือให้นะครับนี่นะฮะเรียบร้อยอ่ะสำเนารถกันหน่อยฮะคันนี้มีเล่มโอ้ซื้อเงินสดด้วยฮะเป็นรถบ้านมือเดียวผู้หญิงขับนะฮะ โมเดลผลิตปี 2021 แท้เลย ป้ายกรุงเทพ นะ สีเทาเดิมโรงงานนะฮะ เลขตัวถัง MR2KC ลงท้ายด้วย 1391149 เครื่องยนต์ 3NR 5518253 เบนซิน 4 สูบ 1,200 cc 92 แรงม้านะครับ ไปลองขับกันถอยไปก่อนมีกล้องหลังให้ในตัวนะครับนี่นะฮะ พวงมาลัยโอเคฮะเบามากนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับเลยเครื่อง 1,200 cc 92 แรงม้านะครับสเปคโดยรวมก็เน้นใช้งานในเมืองระยะสั้นๆนะครับออกต่างจังหวัดพอได้นะฮะ แต่ก็อย่าขับเร็วมากนะฮะเป็นสเปครถเล็กนะฮะเบรกจึ๊กเลยช่วงล่างแน่นนุ่มแอร์เย็นสบายนะครับ เครื่องยังแน่นมากนะครับไมล์แค่ 12,000 เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ช่วงล่างนุ่มเลยนะครับ ก็ขับในเมืองถ้าระยะสั้นๆก็โอเคนะ ก็ไม่อืดนะครับพุ่งใช้ได้อยู่ นะเพียงแต่ว่าออกทางไกลมันก็คงจะไม่ไปสู้พวกเครื่อง 1,500 ไม่ได้ นะครับแต่ว่าได้ไหมพอได้ วงเลี้ยวดีกว่านะเรื่องความคล่องตัวเป็นเลิศฮะนี่คือจุดขายของเขาเลยนี่ กลับรถง่ายๆฮะเหลือๆเลยไม่ต้องหักหมดด้วยนะฮะนี่สบายเลย ทีเดียวผ่านง่ายๆเลยนะครับ ก็เน้นความคล่องตัวเน้นความประหยัดนะครับเหมาะสำหรับวัยรุ่นหรือว่ามือใหม่หัดขับเน้นใช้งานในเมืองนะครับ อยากได้รถที่มันเครื่องทนทาน ทนไม้ทนมือนะฮะค่าดูแลค่าอะไหล่ถูก ตัวนี้แหละใช่เลย <coughs> ยาริส 12,000 โลฮะเดี๋ยวไปดูราคากันไป สาวกยาริสใครเล็งตัวท็อปอยู่นะฮะอยากได้ปีใหม่ๆไม่น้อยๆพลาดคันนี้ไม่ได้เลยครับกับคันนี้เลย 2021 Toyota Yaris ตัวท็อป 1.2 Sport Premium ไม่ 10,000 ค่าตัวรถใหม่ป้ายแดงของเขานะฮะ 679,000 บาทเป็นโมเดลผลิตปี 2021 แท้เลยนะฮะออกรถนี่ก็ 2021 จดทะเบียนก็ 2021 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 10,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับวันนี้ครับปกติ Walk in หน้าร้านเราขาย 459,000 บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง 439,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้ด้วยนะฮะ ยังมีwarranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการ ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย ไมล์10,000เดียวฮะ เราได้ตัวท็อปเลย 1.2 Sport Premium โหเพราะฉะนั้นคุ้มมาก ๆ นะฮะ ใครเล็งอยู่รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่าย ๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่าย ๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่ง ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.